สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวขออีกหนึ่งคลิปเนาะ ก็วันนี้กลับมาค่อนข้างเร็วด้วยนะคะ แล้วก็เลยมีเวลาเช็คเวลาแล้วเนี่ย ก็ เกือบสองทุ่มแล้ว แต่ว่ายังมีเวลาอยู่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสามทุ่มจะต้องเอาลูกเข้านอนนะคะ ก็ เวลาเวลายังดีอยู่ค่ะ ก็เลยจะเอาตัวนี้มาให้ดู ตัวนี้อายุน่าจะสองปีแล้วนะคะ โอ้โอ นี่ค่ะ นี่ใบจริงเห็นไหม เดี๋ยวนะดีตั้งกล้องไว้ ยังไงดีนะ เดี๋ยวนะคะ โอเค ขอความ เห็นไหมอ่ะ คือโต๊ะมันค่อนข้างสูงอ่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอามาให้ชมใกล้ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ กำลังงามเลยค่ะ เห็นไหม ใบจริงมาแล้วนะคะ ความแคระเริ่มมาแล้วค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะปี น่าจะเข้าสู่สองปีแล้วนะ โคนต้นเห็นไหมคะ โคนต้นค่อนข้างใหญ่ นี่ค่ะ โคนต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ เห็นไหม อืม ค่อนข้างมืดเนาะ ค่อนข้างมืด เห็น เห็นใช่ไหมคะ อืม ก็ เดี๋ยวหลังจากที่อัดคลิปนี้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวดีจะต้องมานั่งกรีด กรีดตรงนี้นะคะ ซึ่งเรื่องกรีดเนี่ย ดี ดีเคย ดีเคย อ่า บอกไปก่อนหน้าคลิปนี้อยู่แล้วนะคะ ว่า ว่าเราควรจะกรีดยังไง แล้วก็ควรใช้อะไรนะ ดีไม่แนะนำให้ใช้คัตเตอร์นะคะ เพราะหนึ่งอาจจะเข้ามือด้วยนะคะ ส่วนสองก็ถ้าเรายังไม่คล่องยังไม่ชำนาญเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดบาดเจ็บได้นะคะ อันนี้ถามว่า <laughs> ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าตัวดีลองมาหมดแล้ว แล้วก็ประสบมาทุกอย่างแล้วนะคะ ก็อยาก อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นมีดแกะสลักค่ะ ก็ซื้อมานี่ค่ะ เห็นไหมราคา ยี่สิบบาทค่ะ นะคะ เวลากรีดก็ ถ้าใครยังไม่เคยได้ดูคลิปดีเนาะ ก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าดีเคยอัดลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้วิธีการกรีดนะคะ กรีดเสร็จแล้วเนี่ยก็หาเชือกนะคะ มาพยุงของต้นไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรากรีดค่อนข้างลึกเนี่ย ในส่วนของยอดเขาก็จะค่อนข้างอ่อนแอ และถ้าเราไปวางไว้ช่วง คือช่วงนี้หน้าฝนด้วย โดนฝนนิดนึง มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้ยอดเน่าได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้เอาออกไปตากแดดบ้าง แล้วก็ยกเก็บเข้าไว้ในร่มนะคะ ไม่อยากจะให้คาไว้ ในพื้นที่โล่ง ทั้งวันทั้งคืนเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้องรีบนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องเอาลูกชายนอนแล้วนะคะก็ นี่ค่ะเลยเอา มาให้ชมนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ